รายการเสียงตามสายสาระน่ารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ โดยงานประชาสัมพันธ์
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในรายการเสียงตามสาย รายการเสียงตามสายของเราจะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับทุกท่านอยู่กับกระผมนายวิกันทากาศ ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ สังกัดสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละครับ
และดิฉัน นางสาวเพ็ญพัฒน์จองคำ ตำแหน่งผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการร่วมในวันนี้ค่ะ
ช่วงต่อไปเป็นช่วงกิจกรรมฝากข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ก่อนอื่นต้องขอฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องประชาชนตำบลแม่หละของเรานะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ โดยทุกท่านนะครับสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพียงแค่กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของท่านนะครับ เข้าไปตามลิงก์ที่ปรากฏตามเพจ Facebook ของการบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ ซึ่งเราได้ทำการประชาสัมพันธ์ลิงก์สำหรับการตรวจสอบสิทธิ์ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ที่จะมาถึงในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากครับ ทุกท่านสามารถกดลิงก์แล้วก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักสำหรับตรวจสอบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมาร่วมกันใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดอนาคตและพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้า โดยการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ จะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก เพื่อให้ได้ผู้บริหารที่มีความสามารถและความมุ่งมั่นในการพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญรุ่งเรือง พ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละทุกท่านนะครับ อย่าลืมมาร่วมกันใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่ออนาคตที่ดีและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนของเรานะครับ การเลือกตั้งเป็นสิทธิ์ของเรา การออกเสียงเป็นการร่วมมือในการพัฒนาท้องถิ่นครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก แกวมือบ้า ปือแวเมื่อพาตีหรือจังหวัดตากก็ดีกอกาหรืออันนี้โอเวตะชีขอนี่ครูพอโคแล่คือเธอนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากตาเชอกตอมือข้อที่ตะชีเยซอ สองห้าหกเจ็ด สะทอเวกอคอขอนารีตือเวลือฮาลอคอเยนารีหรือตาลอคือเธอหรือโอเวเดนมีนะซาฮีเวลิตเบชุยเวเนตเบอ ลือปะลืออเมเย่ปะลือเนเอดอและจีนึเกเวนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากหรืออาเกลเรเลเกรพัฒนาเกเวปะฮีปะคอสู่พอโคนอ ตารือตวออีเลเวก็ดีกอกาเลเวลือรีกีวาวาชีชีนอมือข้อที่ตชีเยสอธันวาคมอีหลอตวอจังหวัดตากก็ดีกอกาและชุยเวนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก
เลือกตัวแทนเข้าไปรับใช้มวลชน ดูที่ตัวตนที่นโยบายเสนอ เลือกผู้นำที่ทำเพื่อฉันและเธอหาให้เจอคนดีมีคุณธรรม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดตากขอเชิญพี่น้องประชาชนคนจังหวัดตากที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่รับบัตรหนึ่งใบกาได้เบอร์เดียวเลือกคนที่ใช่กาคนที่ชอบเข้าไปทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากบริหารงานเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเลือกตั้งครั้งนี้ร่วมใจกันไปใช้สิทธิ์ด้วยความสุจริตและโปร่งใสวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นชาวตากพร้อมใจไปเลือกนายกอบจ.ตาก
ลุงป้าใบเตโอระเยโอระชัยบ้านเราจะพัฒนาเอ้ยบ้านเราจะพัฒนาเอาพวกเราต้องมาเลือกตั้งกันไง
ช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ วันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ด้วยรัฐบาล ร่วมกับสำนักงาน ปปช สำนักงาน ปปท องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันสากล และภาคีทุกภาคส่วน กำหนดจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารศูนย์การประชุม อิมแพค เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ในการนี้ งานนิติการร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแต่ละกอง เข้าร่วมรับชมการประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเผยแพร่รับชมผ่านทางการถ่ายทอดสดผ่าน เฟซบุ๊ก ของสำนักงาน ปปช หรือการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย เอ็น บี ที จะมีการประกาศเจตนารมณ์ไว้ดังกล่าว เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และกระตุ้นให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการต่อสู้คอร์รัปชัน เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการสร้างสังคมที่ปราศจากการทุจริต และเสริมสร้างความโปร่งใสให้ทุกระดับของสังคม ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก
ช่วงต่อไปเป็นช่วงสาระน่ารู้นะครับ Long Weekend วันหยุดยาว แต่ภัยสุขภาพไม่เคยหยุด เดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนที่มีวันหยุดยาวๆเยอะมากเลยนะครับ หลายครอบครัว หลายคนมีแผนออกไปเที่ยว ไปพักผ่อนนอกบ้าน แต่รู้หรือไม่ว่าช่วงวันหยุดก็สามารถเกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินกับเราได้ จึงอยากให้ทุกท่านไปเที่ยวอย่างระมัดระวัง ตื่นตัวตลอดเวลาไม่ประมาทกับทุกเหตุการณ์ เพื่อการท่องเที่ยว สุขกาย สุขใจ ไม่เกิดเหตุไม่คาดคิดได้ สำหรับความห่วงใยในประชาชน จึงได้รวบรวมภัยที่อาจคาดว่าจะเกิดขึ้นเกิดอยู่ มาให้ทุกท่านได้รับรู้ เพื่อสร้างความรอบรู้และการระวังและรับมือกันครับ หนึ่ง ภัยจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก สอง ภัยความหนาว สาม ภัยพิบัติธรรมชาติ สี่ ภัยจากพื้นที่อับอากาศคนหนาแน่น ห้า ภัยจากอุจจาระร่วงเฉียบพลัน สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีแผนจะออกไปเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวนะครับ ก็ขอให้เฝ้าระวังภัยที่เรากล่าวไปข้างต้นนี้ด้วยนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละขอส่งความปรารถนาดีไปถึงทุกครอบครัวและทุกท่านที่เตรียมตัวเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึง โดยเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยทางถนน เช่น ดื่มไม่ขับนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและสร้างความปลอดภัยให้ทั้งกับตัวท่านเอง และผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นด้วยนะครับ ถ้ามีอาการเมื่อยนะครับ ก็ยืดเหยียด หยุดรถระหว่างการเดินทาง เพื่อลดความเมื่อยล้า และเพิ่มความพร้อมในการขับขี่ เดินทางอย่างปลอดภัย ปฏิบัติตามกฎจราจร และใช้ความเร็วที่เหมาะสม สุดท้ายนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ และมีความสุขตลอดการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมอนามัยฉุกเฉิน กรมอนามัย และขอให้ทุกท่านท่องเที่ยวอย่างมีความสุขและปลอดภัยครับ
สาระน่ารู้เรื่องถัดไปนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมาเยือนอีกครั้ง คนไทยต้องระวังอะไรบ้าง ช่วงนี้แม้จะเข้าฤดูหนาวแล้ว แต่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กำลังจะกลับมาเยือนไทยอีกครั้ง เหมือนเป็นสัญญาณเตือนสุขภาพประจำฤดูกาลที่คนวัยทำงานจะมองข้ามไปไม่ได้ เพราะฝุ่นเหล่านี้มีอนุภาคขนาดเล็กมาก ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หากได้รับผ่านทางการหายใจ อาจส่งผลให้เกิดการแพ้ตามมาได้ โดยเฉพาะผู้ที่ป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจ อาจมีอาการรุนแรงมากกว่าคนทั่วไปได้ โรคร้ายๆวัยทำงาน ชวนสำรวจปัจจัยเสี่ยงของการได้รับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ว่าเกิดจากอะไรบ้าง เกิดจากตำแหน่งหรือสถานที่ที่เราอยู่ ณ ขณะนั้น หากมีปริมาณฝุ่นสะสมมาก ก็อาจเพิ่มความเสี่ยงได้ ระยะเวลาในการสัมผัสฝุ่น ยิ่งอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานาน ก็จะได้รับฝุ่นเข้าสู่ร่างกายมากขึ้น กิจกรรมที่ทำงาน หรือออกกำลังกายกลางแจ้ง หากออกแรงมาก ก็จะต้องหายใจรับฝุ่นมากขึ้น ลักษณะเฉพาะบุคคล ผู้มีโรคประจำตัว ภูมิต้านทานต่ำ กลุ่มเสี่ยง เด็ก หญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ ซึ่งปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้อาจทำให้เกิดการแพ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตามมาผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ ตา มีการอักเสบเคือง คันบริเวณดวงตา ผิวหนัง ฝุ่นจะทำให้เกิดอาการคันผิวหนังที่มีผื่นขึ้น ลมพิษ ทางเดินหายใจ ฝุ่นที่สะสมจะทำให้เกิดน้ำมูก แสบคอ และมีเสมหะ เตรียมตัวรับมือให้พร้อม สู้ฝุ่นด้วยเทคนิค หลีก ปิด ใช้ เลี่ยงลด หมดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า หลีกเลี่ยง สัมผัสฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเช็คข้อมูลอากาศผ่านทาง แอร์ โฟร์ ไทย เพื่อตรวจสอบคุณภาพอากาศ ปิด ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด ทำความสะอาดบ้านอย่างสม่ำเสมอ ใช้ ใช้หน้ากากป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ได้มาตรฐานและมีคุณภาพ เลี่ยง เลี่ยงทำกิจกรรมนอกอาคาร หรือออกกำลังกายกลางแจ้ง ลด ลดการใช้รถยนต์และการเผาทุกชนิดที่ทำให้เกิดควัน สาระน่ารู้เรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ยังอยู่กับอากาศหนาว การดูแลตัวเองในช่วงฤดูหนาว มีหลายคำแนะนำที่สามารถช่วยให้ร่างกายและสุขภาพเราดีขึ้นในช่วงฤดูหนาวที่มีอากาศเย็นและแห้ง หนึ่ง การรักษาความอบอุ่น ควรสวมเสื้อผ้าที่อบอุ่นโดยเลือกเสื้อผ้าหลายชั้น เช่น เสื้อกันหนาว ถุงมือ ผ้าพันคอ และหมวก เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายสูญเสียความร้อนจากร่างกายมากเกินไป สอง การดื่มน้ำ แม้ว่าในช่วงฤดูหนาวจะรู้สึกไม่ค่อยหิวน้ำ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ไม่ควรละเลยการดื่มน้ำ ควรดื่มน้ำอย่างเพียงพอ เพื่อป้องกันการขาดน้ำและช่วยให้ผิวพรรณไม่แห้ง สาม การดูแลผิวพรรณ อากาศเย็นและลมแรงสามารถทำให้ผิวแห้งได้ เราควรทาครีมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ เพื่อให้ผิวชุ่มชื่น และอย่าลืมทาลิปบาล์มเพื่อป้องกันริมฝีปากแตกแห้ง สี่ รับประทานอาหารที่เหมาะสม ในช่วงฤดูหนาว ควรทานอาหารที่ให้ความอบอุ่น เช่น ซุป น้ำข้น หรืออาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซี และอี เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันหวัด ห้า การออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยให้ร่างกายอบอุ่นและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็ว วิ่ง หรือการยืดเหยียด เพื่อให้ร่างกายคลายความตึงเครียด หก การพักผ่อน การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ต่อสู้กับโรคภัยต่างๆ และ เจ็ด การรักษาความสะอาด การล้างมือบ่อยๆ จะช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค ที่สามารถทำให้เกิดโรคหวัด หรือไข้หวัดใหญ่ในช่วงฤดูหนาวได้ การดูแลตัวเองในช่วงฤดูหนาวมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะอากาศเย็นจะมีผลกระทบต่อสุขภาพหลายด้าน ดังนั้น การเตรียมตัวดูแลตัวเองให้ดีในช่วงนี้ จะช่วยให้คุณสุขภาพดีและแข็งแรงตลอดฤดูหนาว ด้วยความห่วงใยจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละค่ะ
จบไปแล้วนะครับกับรายการเสียงตามสาย ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ยังสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า ทางโทรสาร ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม เก้า หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ saraban underscore tak แอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการงานประชาสัมพันธ์ สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ รายการเสียงตามสาย ออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวไร้สายเป็นประจำ ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป และท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลัง ได้ผ่านช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้ง กับรายการเสียงตามสายที่จะนำเรื่องราวและข้อมูลข่าวสารสาระน่ารู้ต่างๆ มาฝากให้ชาวตำบลแม่หละของเราและท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกันครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมผู้บริหารนำทีมโดยนายพิสิทธิ์มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะครับ และหากท่านใดมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อเข้ามายังองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ตามช่องทางดังกล่าวที่เราได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆ จะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อน สวัสดีครับ
รายการเสียงตามสายสาระน่ารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละละ